ไอ้หมอนั่นยังอยู่ตรงนี้อีกเหรอ Wooosh นักเวท นั่นไม่ยุติธรรมเลย แต่ฉันต้องกำจัดเขาทันทีโดยไม่ให้เขามีเวลาทำอะไรแปลกๆ แล้วที่นี่มันก็แปลกจริงๆ เขา teleport ฉัน ไม่สิ ย้ายฉันมายังมิติอื่น ว่าแล้วเชียว ถ้าฉันใช้เวลามากกว่า 30 วินาทีในการออกไป ฉันจะต้องแพ้ แผนของแกล้มเหลวแล้ว นักเวท การจะออกจากมิตินี้ไม่มีอะไรจะง่ายไปกว่านั้นอีกแล้ว เราเพียงแค่ปล่อย KI ที่ทรงพลังออกมา Wooosh ฮ่าแกกแกกแกกฮิ ฉันกลับมาแล้ว เอ๊ะ อะไรอะบัมแต่แซส พ่อในที่สุด ไอ้พ่อบ้า เกิดบ้าอะไรขึ้นที่นี่กันเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวสิ ฟิวแกมาทำอะไรที่นี่ ฉันหวังว่าพวกวากัสจะทำสิ่งที่ถูกต้อง เขาไม่ตระหนักถึงเวลาที่ผ่านไป เฮ้ย ฟังกันบ้างสิวะแคร็ก หยุด เดี๋ยวก่อน อย่าทำแบบนั้น หมดเวลาแล้ว เบจิโต้จากจักรวาลที่ 16 คุณแพ้การต่อสู้แล้วครับ กรุณาออกมาจากเวทีด้วย แพ้ได้ไง คุณหายไปนานกว่า 30 วินาทีนะครับ ผิดแล้ว ฉันว่าฉันกลับมาได้ภายในเวลาไม่ถึง 20 วินาทีด้วยซ้ำ พ่อหายไป 2 ชั่วโมงเลยนะไอ้เวรพ่อพลาดการต่อสู้ของฉันไปด้วย 2 ชั่วโมงหรือ เราคิดออกแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น XXI ขังคุณไว้ในมิติที่เวลาไหลไปอย่างแตกต่างสำหรับคุณ มันเป็นเพียงไม่กี่วินาที แต่สำหรับเรามันผ่านไปแล้ว 1 ชั่วโมง 44 นาที นับจากนั้นเราก็ได้ทำการต่อสู้กันอีกหลายครั้ง ฉันโดนหลอก มิตินั้นทำงานเหมือนห้องแห่งวิญญาณและเวลา แต่ไปในทิศทางตรงกันข้าม แล้วเราจะแข่งกันต่อกันได้ยัง ไอ้จอมหลงทาง เราจะหาวิธีหยุดเบจิโต้ให้ได้ เขาไม่ใช่ผู้ไร้เทียมทาน เขาเป็นนะ คุณนี่ไม่เข้าใจอะไรเลยจริงๆใช่ไหม ตราบใดที่เรามีสิ่งนี้ เขาจะไม่ได้ดั่งใจหวัง คุณอาจจะเอาชนะคนอื่นๆทั้งหมดได้ แต่คุณไม่สามารถแตะต้องฉันได้ นั่นทำให้ฉันแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาจักรวาลทั้งหมดสินะ ฉันแค่ไม่อยากให้แกตาย จำไว้และปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วย ค่ะ หนูเสียใจ ใช่ ฉันด้วย ไปเถอะพ่อ ปล่อยให้พวกเขาแข่งขันกันต่อ ไม่เอาอะนี่มันไม่ยุติธรรม มันเป็นกลอุบายที่สกปรกในการต่อสู้จริง ฉันคงเอาชนะเขาได้ในที่สุด กฎการแข่งขันนี่แม่งโคตรงี่เง่าเลย พ่อคิดอย่างนั้นหรอครับ พ่อหายไปตั้งหลายชั่วโมง ลองนึกดูว่าคู่ต่อสู้ของพ่อจะทำอะไรได้บ้าง เขาคงมีเวลาทำลายโลกได้2 ครั้งไปแล้วล่ะครับ ถ้าสู้กันจริง พ่อก็คงจะแพ้เหมือนกัน พ่อน่ะแพ้แล้วนะครับ หุบปากซะโกฮัง ฉันจะไม่ยอมแพ้ในการแข่งขันครั้งนี้ เล่นเกมโง่ๆต่อไปแล้วเราก็กลับไปสู่จักรวาลของเรา และปังก็จะไม่ฟื้นขึ้นมานะครับ ผมจะไม่อนุญาตให้ทำแบบนั้นเด็ดขาด แกลองไปถาม XXI ดูซิว่าจะขอรีแมตช์ได้ไหม ได้ครับท่าน ฉันขอเวลาอยู่คนเดียวสักพัก โทษทีที่ฉันรบกวนนะ นั่นไง เขากลับไปงอนอีกแล้ว ฟิว เหตุการณ์จบลงแล้วทุกคน การแข่งขันดำเนินต่อไปได้ พร้อมนะ ฮึวิสัยทัศน์ของฉันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว คิดว่านะ เขาไม่ยอมตอบอะไรเลยครับ นี่แกล้อฉันเล่นหรือไง ฉันต้องการแข่งขันอีกครั้ง ฉันไม่สนใจว่าไอ้ขี้ขลาดสองคนนั้นจะยอมแพ้หรือเปล่า เราเห็นการล้อเลียนแบบสมัครเล่นมามากพอแล้ว เรียนท่านไม่ใช่เรื่องของท่านที่จะตัดสินใจนะ ไม่ใช่สำหรับฉันหรอ ตลกจัง ฉันควบคุมทุกอย่างมาตั้งแต่แรกแล้ว ปั๊ม ฉันอยู่ทุกที่ ฉันมีดราก้อนบอลของแก ฉันมีเทคโนโลยีของแก ฉันรู้ความลับของแก และฉันก็เล่นกับความคิดของแก ฉันตัดสินใจว่าใครจะอยู่ ใครจะตาย และใครจะถูกดูดซับ แซด ส่งเขากลับไปยังจักรวาลตัวเอง มันหยุดทำงานอีกแล้วแต่ ไอ้โง่ ฉันเป็นคนกำหนดเองว่าเมื่อไหร่มันจะทำงาน ฉันเสร็จสิ้นการดึงเชือกจากความมืดแล้ว ตอนนี้ฉันจะทำมันอย่างเปิดเผย แซดแซด อะ บ้าเอ้ย ไอ้นี่มันคืออะไรวะเนี่ย ฮ่า ฉันจะใช้คาร์บอนไนท์อย่าทำนะ งานเลี้ยงเต้นรำครั้งนี้จะจบลงแล้ว ทุกคนมารวมกันตรงนี้ วูม เห็นไหม นั่นคือสิ่งที่แกทำสุดยอดสุดยอดเขาทำผิดกฎ ดูสิ ฉันประท้วงแล้ว แต่ก็ไม่ทำอะไรเลย อึบ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่เรื่องตลกนะเว้ย โทษที ฉันแค่กลั้นหัวเราะเอง ฉันจะเป็นคนตัดสินทุกไฟนับจากนี้เป็นต้นไป ฉันเป็นกรรมการที่ดีมากนะ กฎใหม่ คุณจะได้รับความช่วยเหลือเท่าที่คุณต้องการ คุณจะชนะเมื่อฉันตัดสินว่าคุณชนะ เอาล่ะ การต่อสู้แรกจะมาดูกันดีกว่า แบม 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 fuck พ่อฉันไปอยู่ไหนวะ ห่างออกไปหลายปีแสง บ้าเอ้ย โอกาสอันยิ่งใหญ่ถูกทำลายโดยนักเวทผู้ขี้โกง และที่แย่ไปกว่านั้น ฉันอยากต่อยโกฮังมากๆ ถึงแม้เขาจะพูดถูก ฉันก็ยังอยากทุบกะโหลกเขาให้แหลก Wooosh ความหงุดหงิดทำให้ฉันกลายเป็นบราเอาเถอะ โกฮังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้จัดงาน เราสามารถเจรจาแมตช์อื่นๆได้อีก หรือฉันจะสู้กับบูที่นี่ก็ได้ เขาจะต้องยอมรับอย่างแน่นอน ฉันสงสัยว่านาเมกตัวใหญ่หรือเซลจะยอมสู้ข้างนอกเหมือนกันหรือเปล่า ฮู้ทุกอย่างจะดีขึ้น และฉันก็สามารถควบคุมตัวเองได้สมบูรณ์แบบในที่สุด ฉันต้องหายใจ บ้าเอ้ย มันไม่ช่วยอะไรเลยไอ้โง่เอ้ย มันเป็นการแสดงที่มีการโต้ตอบได้สมจริงทีเดียว มันใช่เหรอ โลกคงทนได้อีกไม่นาน เบจิต้า เราต้องปลดปล่อยพลังทั้งหมดของเรา ไม่มีทางอะฉันทนอยู่ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง พลังทั้งหมดของฉันมีไว้สำหรับการต่อสู้อันดุเดือดของเรา ไม่ใช่หมากฝรั่งสีชมพูที่เราเอาชนะไปแล้ว อย่าแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่า2นะปรา ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะหยุดบู ถ้ามันหมายถึงการฆ่าทุกคนรอบๆตัวไปด้วย วูม หยุด เราปลอดภัยแล้ว อะไรกัน ได้ไง มันเป็นไปไม่ได้ คุณควรใจเย็นลงหน่อยได้แล้ว แล้วตอนนี้ก็จบลง